สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ 17:08 น.นะครับกลับมาพบกันในแตกประเด็น วันนี้พาไปดูปัญหาของระบบนิเวศใต้ทะเลนะครับลงใต้ครับไปที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับที่นี่มีปัญหาครับจำนวนปลิงดำลดลงอย่างน่าตกใจจนใกล้เข้าสู่ภาวะสูญพันธุ์นะครับส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบนิเวศและวิถีชีวิตของชาวบ้านชายฝั่งอำเภอปะทิวครับก็เลยทำให้เกิดงานวิจัยขึ้นมาชิ้นหนึ่งถือเป็นโครงการที่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับทำวิจัยและเพาะพันธุ์ปลิงดำเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติติดตามรายงานได้จากคุณอรวรรณ ฤทธิไกรครับ
พื้นที่ภายในศูนย์วิจัยของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์อำเภอปะทิวส่วนหนึ่งถูกจัดไว้เพื่อเป็นบ่อเพาะพันธุ์ปลิงดำที่มีทั้งบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และบ่อพักตัวอ่อนซึ่งในขณะนี้เป็นช่วงที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กำลังวางไข่โดยการที่ตัวผู้จะปล่อยน้ำเชื้อออกมาเพื่อไปกระตุ้นให้ตัวเมียปล่อยไข่ออกมาผสมพันธุ์ หลังอาจารย์นักศึกษาร่วมลงพื้นที่และได้รับข้อมูลจากชาวบ้านพบว่าในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาจำนวนปลิงดำลดลงอย่างมากจนชาวบ้านเกรงว่าปลิงดำอาจจะสูญหายไปจากพื้นที่ แนวคิดเรื่องการเพาะพันธุ์ปลิงดำเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจึงเริ่มต้นขึ้นด้วยความร่วมมือของชุมชนและสถานศึกษา ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของการเพาะพันธุ์ปลิงดำเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจึงทำให้พบว่าปัจจัยที่มีผลต่อการลดลงของประชากรปลิงดำนั้นมี2ส่วนที่สำคัญคือการถูกล่าเพื่อเป็นอาหารและการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศใต้ท้องทะเลที่มีการชี้วัดว่าปลิงดำคือสัตว์ที่บ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องทะเล
ถ้าปกติในเชิงของการอนุรักษ์เนี่ยเราทำแค่บอกเขาว่าอย่าจับคงไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องมีรายได้เขาต้องหาเลี้ยงชีพจากอาชีพพวกนี้อยู่แล้วคือเราก็คงต้องยอมให้เขาจับไปแต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็ คือเราจะนำร่องของเราก่อนนะคะก็คือเอาปลิงของเราเนี่ยไปปล่อยก่อนแล้วก็ยอมให้เขาเข้ามาจับในขนาดหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการส่งเสริมเขานะคะว่าขอให้จับในช่วงขนาดเท่านี้นะแล้วในขณะเดียวกันเราก็จะปล่อยให้คุณไปด้วย เพื่อที่จะให้ตัวเล็กเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ก็คือค่อยๆเพิ่มปริมาณในธรรมชาติขึ้นไปเรื่อยๆ
ปลิงดำอายุกว่า1 เดือนหลังการเพาะเลี้ยงในบ่อ วันนี้จะถูกนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ที่บริเวณหาดประทิวโดยกลุ่มนักศึกษาและตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ ที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลปลิงดำต่อไป
มีการทิ้งทุ่นแนวเขตเพื่อที่จะกันอ่าวในเรื่องของประมงเชิงพาณิชย์ แล้วก็หน่วยเฝ้าระวังขึ้นมาในเรื่องของการลักลอบทรัพยากรที่มันอยู่ในอ่าวจะเป็นสัตว์น้ำเอยจะเป็น ปะการังเอยจะเป็นหอยมือเสือเอยนะครับ เราก็จะร่วมกันดูแลนะครับ แต่ก็ถือว่าก็ยังไม่ได้ 100% นะฮะ
พื้นที่บริเวณเกาะไข่เป็นจุดที่ทีมนักวิจัยเลือกในการปล่อยปลิงดำในครั้งนี้ ด้วยมีความเหมาะสมของแหล่งอาหาร และยังเป็นจุดอนุรักษ์ที่ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ประกาศเป็นพื้นที่ห้ามจับสัตว์น้ำ
เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกจุดที่ เป็นแหล่งของปะการังด้วย แล้วก็เป็นแหล่งที่ปกติเราปล่อยหอยมือเสือตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เขาก็จะได้มีที่หลบ นะคะ หลบศัตรูอะไรพวกนี้นะคะ เผื่อว่าจะเจอแบบพวกปลาเข้ามา กินเขาอะนะคะ ก็ถือว่าจุดนี้ก็กำลังดีแล้วก็มันเป็นแหล่งอนุรักษ์
ปลิงดำกว่า 200 ตัวที่มีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รวมถึงตัวอ่อน ทั้งหมดจะถูกปล่อยคืนสู่ระบบนิเวศ โดยมีกำลังอาสาสมัครจากกลุ่มชาวบ้านและนักศึกษา เป็นกำลังสำคัญในการดำเนินภารกิจครั้งนี้ สำหรับปลิงดำนะคะ ในขั้นตอนของการปล่อยนั้นจะต้องนำลงไปปล่อยถึงพื้นทรายข้างล่างค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้คลื่นน้ำพัดปลิงดำออกไปนอกเขตอนุรักษ์ค่ะ และยังเป็นการเพิ่มอัตราการรอดชีวิตให้กับปลิงดำด้วยค่ะ นี่นับเป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนที่เล็งเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรในพื้นที่ จนนำมาสู่การร่วมดูแลและการอนุรักษ์ ซึ่งเป็นแนวทางที่ยั่งยืนสำหรับการรักษาสิ่งแวดล้อมชุมชน สมพงษ์ทนภูเขียวถ่ายภาพ อรวรรณ ฤทธิไกร รายงาน
คุณผู้ชมครับในประเทศไทยนั้นมีปลิงทะเลอยู่กระจาย102 ชนิดด้วยกันนะครับแต่ว่าจะมีเพียงแค่ 12 ชนิดเท่านั้นครับที่นิยมนำมาบริโภคและมีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับเนื่องจากว่าทั้ง 12 ชนิดนี้มีความเชื่อครับว่ามีมูลค่าทางยานะครับเนื่องจากว่าถ้ารับประทานเข้าไปแล้วจะมีสรรพคุณที่ดีมีผลดีต่อร่างกายและยังมีโปรตีนสูงครับส่วนของปลิงดำนั้นมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศนะครับเนื่องจากว่าทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายครับหรือว่า decomposer ซึ่งก็จะช่วยทำให้อินทรีย์วัตถุขนาดใหญ่มีขนาดเล็กลงและก็เป็นการปลดปล่อยสารอาหารที่มีขนาดเล็กให้กับสัตว์ทะเลขนาดเล็กๆด้วยนะครับรวมไปถึงจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นและในตะกอนแล้วก็ยังขับถ่ายสารอาหารออกมาในรูปของแอมโมเนียครับซึ่งแพลงก์ตอนพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทำให้เกิดการหมุนเวียนของสารอาหารในระบบนิเวศนะครับนอกจากอาหารที่ปลิงกินเข้าไปและสามารถย่อยได้ส่วนที่เหลือจะถูกขับออกมาพร้อมกับตะกอนที่กินเข้าไปนะครับแล้วก็จะปล่อยสารออกมาในรูปของสารแขวนลอยและโมเลกุลที่ละลายน้ำซึ่งก็เป็นประโยชน์กับสัตว์ที่กรองกินอาหารจากน้ำนั่นเองครับ จากการศึกษาเบื้องต้นนั้นพบว่าปลิงทะเลที่จับจากธรรมชาติมาเพื่อการเพาะพันธุ์ในโรงเพาะฟักนั้นไม่สามารถผสมพันธุ์ได้เองและปลิงดำก็เช่นเดียวกันครับปลิงดำยังเป็นปลิงทะเลชนิดหนึ่งที่มีพัฒนาการช้านะครับเมื่อเทียบกับอีกหลายชนิดโดยตั้งแต่ฟักออกมาจากไข่ถึงช่วงของการลงเกาะกับพื้นใช้เวลาประมาณ 28-30 วันในขณะที่ปลิงขาวใช้เวลาเพียงแค่ 21-23 วันเท่านั้นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเพาะพันธุ์และอนุบาลจึงเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการศึกษาอย่างจริงจังนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับปลิงดำนั้นนอกจากที่จะมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศแล้วนะครับยังมีมูลค่าสูงเป็นอันดับที่ 2 รองจากปลิงขาวครับทีมข่าวแตกประเด็นเราไปพูดคุยกับชาวบ้านชาวประมงที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับก็ทำให้ทราบว่าพวกเขามีอาชีพก่อนหน้านี้ก็คือเป็นชาวประมงและจับปลิงดำนี่มาขายสร้างมูลค่าหรือว่าสร้างรายได้ให้กับพวกเขาได้เป็นอย่างดีแต่หลังจากที่จำนวนปลิงลดลงกระทบต่อวิถีชีวิตของพวกเขานะครับดังนั้นงานวิจัยที่เกิดขึ้นนี้จึงเป็นงานวิจัยที่ตอบสนองความต้องการของชาวชุมชนที่อาศัยอยู่ชายฝั่งทะเลในอำเภอปะทิวและยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในเขตพื้นที่ก่อตั้งของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในจังหวัดชุมพรนั่นเองครับ
ชุมชนเองเขาก็เห็นถึงความสำคัญนะครับ แต่ในส่วนของสถาบันการศึกษาอย่างเราเนี่ยเราก็ต้องให้ความรู้เขา และก็ช่วยในการ อนุรักษ์นะครับ และก็ช่วยเพิ่มพันธุ์ของตัวปลิงทะเลให้มีมากขึ้น หรือไม่ก็ยังคงรักษาในปริมาณที่เหมาะสำหรับระบบนิเวศของในชุมชนนั้นๆนะครับ ชุมชนส่วนใหญ่ก็จะ ทำการประมงในเขตพื้นที่น้ำตื้นนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความสำคัญกับเขามากนะครับ ที่จะอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำให้คงอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับโครงการปล่อยปลิงคืนสู่ทะเลนี้ถือว่าเป็นโครงการนำร่องนะครับหลังจากนี้ไปจะมีการวางมาตรการในระยะยาวก็คือการไปพูดคุยกับชาวบ้านเรื่องของการลดการจับปลิงดำในระยะแรกที่มีการปล่อยปลิงกลับคืนสู่ทะเลนะครับทั้งหมดก็คือแตกประเด็นครับวันพรุ่งนี้เช้าเหมือนเช่นเคยนะครับเรากลับมาพบกันในรายการเป็นข่าวเช้านี้ผมพี่หมวยอริสรารอคุณผู้ชมอยู่ 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าช่อง 28 และช่อง 38 นะครับและวันพฤหัสบดีนี้เราจะจัดรายการสดที่หัวลำโพงไปเจอพวกเราได้ 6 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้านะครับสวัสดีครับ